ตอนนี้เราอยู่กันที่
กวางโจว
กวางโจว
Sorry ass DJ.
ตอนนี้เรากำลังเดินไป
กำลังเดินไปห้างซูแนก ครับ กำลังจะไปหาอะไรกิน
ใช่
จากนั้นเราจะไปทำอะไร
เราจะไปวัด แต่ว่าน่าจะไปดึก <laughs> วันนี้เราแบบนอน <laughs> นอนเต็มอิ่ม
ตื่นสายตื่นสาย
เมื่อวานมาแล้วเหนื่อยมาก
อืม เอ้ยแมว
เหมือนใส่หน้ากากเลยอะ
แบทแมน แมวแบทแมน เหมือนแบทแมนเลย อืมตอนนี้ครับเราอยู่ ห้างซูแนกแล้ว
ห้าง แล้วข้างหลังมันเป็นโชว์รูมรถ
โชว์รูมรถ EV เฮ้ยแต่ที่เนี่ย คนเขาใช้ EV กันหมดเลยนะ
เหรอ
ทั้งสกูตเตอร์ทั้งรถ เนี่ยเห็นไหม EV เนี่ยไม่มีเสียงเลยเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีเสียงเลย
เงียบมาก
อ่า
แล้วเขาขี่แบบปาดไปปาดมาแล้วเราก็
เฮ้ยร้านกาแฟนี้กินบ่อย ถ้าจำไม่ผิดนะมีคนไทยทำงานด้วย
เหรอ
ร้านกาแฟนี้ใช่เออเจออยู่ คุยอยู่
เหมือนอยู่เมืองไทยอบอุ่นแบบ
ใช่ นี่คือที่เราจะมา เบอร์เกอร์คิงนะ
เบอร์เกอร์คิง นี่ร้านอะไร ร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่แค่เห็นรูปนะ มันก็เหมือนแบบน่าจะเป็นร้านข้าวขายก๋วยเตี๋ยวขายแบบ
มันดูน่ากินอยู่นะ
เนี่ยที่ปาร์ตี้เลย
เหรอ
เออ
วิดูนกชี
เออ
นกเต็มเลย
ทำไมนกมันแบบมันเชื่องจังอ่ะ คือแบบมันไม่ได้แบบบินหนีไปไหนเลยอ่ะมันอยู่ในขอบเขตเนี้ย
เออ
เออ เฮ้ย มีคนไม่เข้าพวก
คนหลงพวก
ใช่ใช่ เขา
หลงสี
เขาเรียกว่า อะไรเขาเรียกว่าแกะดำของครอบครัว
<laughs> แกทำ
แกะดำของครอบครัว
ดูข้างบนนั้นเนี่ย
อ่า ตรงกลางหันเนี่ย <laughs> เจ๋งดี
ตัวนี้ แต่มันสีขาวแบบขาวเลย
อืมสวยอ่ะ
เมืองไทยน่าจะมีนะ
เมืองไทยมีแหละแต่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตอย่างเงี้ย
มีกระจายกระจาย
อ๋อ เฮ้ยมีร้าน snow อ่ะเห็นนะ
อ๋อ
ร้านหิมะอ่ะอืม
ATM สนุก นี่ตอนนี้เราอยู่ในห้างแล้วนะ
ใช่แล้วรู้สึกเหมือนอยู่เซ็นทรัลไหม
ห้างเซ็นทรัล
นี่ มันก็จะมีพวกยี่ห้อ กีฬา winter sport หรือกีฬาหิมะนะครับ
อ่า
มีเต็มไปหมดเลย
ตรงนี้สวย
นี่นี่ก็เบอร์ตัน ก็โคลัมเบีย
ไม่มีบอร์ด
บอร์ด
ร้านบอร์ด
ทักไนฟ์
ร้านบอร์ดเยอะนะ นี่ตรงนี้คือที่เล่นสโนว์บอร์ด
ใช่แล้ว
มีห้าง ต้องจ่ายตั๋วเข้าไป เดี๋ยวไว้เราเล่นแล้วเรา <laughs> จะถ่ายให้ดู
ครับผม
อันนี้เรากำลังจะไป
แล้วก็
ไปจิงลู่
กำลังจะเข้าเมือง
เข้าเมือง
เป็นคนบ้านนอกครับ
<laughs> ไม่รู้ด้วยว่าไปยังไงแต่จะพยายามไปให้ได้
เออ
นี่ปะใช่ปะวะ หรือว่าเหมือนต้องให้ ยามอ่ะเหมือนเขาบอกว่าเอาพาสปอร์ตให้ เออ โอ้โหภาษาจีนเลย
อืมอืม
มันต้องเคาน์เตอร์อย่างเดียวแล้วแหละแอลว่าเดี๋ยวแปลภาษาละ
อืม
Select train number.
อืม มันมีเป็นรอบอย่างนี้เว้ย
อ๋อใช่ พี่เขาบอกว่าให้ดูเวลาตามแอปในเนี้ย
อืม
ในที่เขาให้มา
ก็เนี่ยมันมีรอบ แปด6:09อ่ะอีกประมาณ20 นาทีอ่ะ19 นาที
อ๋อ อ่า
จะเอาปะ
ได้
Select ticket type,
ไปกี่ต่อมันเขียนปะ
seat class, and number of tickets.
ต่อเดียว 8 นาทีนั่ง 8 นาทีนั่งแป๊บเดียว
โอเค ได้
ID document
พาสปอร์ตปะ
อาจจะว่า
ใช่ไหม
ฮะน่าจะเป็นอันนี้ป่ะไอ้เซ็ก เนี่ย
สแกน area ต้องถามพนักงานด้วย
เออ
ตอนนี้เราอยู่
เราอยู่ใน
ข้างล่างแล้ว
ใช่ครับ
สถานีรถไฟ
รอบ
กำลังรอรถไฟนะ
รอบเราออก6:13
6:13
อืม นี่ ชื่อสถานีของเรานะครับ อ่านไม่ออก
อ่ะ <laughs> หัวเชง หัวเชงจิง ไลเวส
อืม
หรือเปล่า อยู่บนรถไฟแล้วนะ
ครับ รู้สึกแบบรถไฟสะอาดดีนะ
เออดี
มันเหมือนกับรถไฟแบบ นั่งขึ้นไป ขึ้นไปสนามบิน
อ๋อ
อ่า
แต่จริงๆเราอยู่ตรงอะไรหงจูหง
หัวเชงมี
อะไรสักอย่างเราอยู่ตรงที่ส่วนใหญ่ที่เขาเล่น snow ก่อนแล้วเราก็แบบจะไป
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราอย่างแรกคือเราจะนั่งไปสนามบิน
เออ
แล้วเราก็จะนั่งเข้าไปเมืองเบไม่ใช่เบจิง
ไปจิงลู่
เบจิงลู่
เออ ก็น่าจะ
ไม่เข้าเมืองฟางโจวแต่ไปถนนเบจิงลู่
ใช่
โอเค อยู่บนรถไฟต้องเงียบๆ โคตรงงเลย
ยังงง
งง งงไปหมด เรามาจากสถานีนี้
อ่า
เรามาปุ๊บตรงนี้ เนี่ยเราถึงสนามบินตรงนี้ ทีเนี้ยเราต้องนั่งไปไหนอะเบจิงลู่อะ เบจิงลู่อยู่ไหนอะ
เปิดจริงลู่นี่ไง
ไม่ใช่อันนั้นใบยูมาเออ
เอาไปยืนละ จริงลู่อยู่แล้ว
ฮะ อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนะ มันไม่น่าไปไกลเปล่าอ่ะ อืม
อ๋อนี่ไง เห็นไหม
อ๋อ
เบจิงลู่
โอเค จริงลู่
61
อันนี้คือสนามบินที่เรามาป่ะ เออมันก็ใกล้นะมันไม่ได้ไปไกลเลยนะ
เดี๋ยว ดูแผน เรียบร้อย อ่า ก็จะเหมือน MRT เลย
อืม มาชิป
มาเป็นชิป ไปครับ
อืม โอเค อาชีพเดียว
<laughs> มีหลายสีด้วย
อืม กำลังรอรถไฟค่ะ
ครับเนี่ยค่อยค่อยรู้สึกเหมือนเมืองไทยนะ MRT
MRT
รถไฟใต้ดิน
กว่าจะมาได้
เออกว่าจะมาได้นี่แบบ ทำไมต้องลงทะเบียนต้องแบบโชว์พาสปอร์ตอย่างกับไปต่างประเทศ
เออ
นี่รถไฟมาแล้ว
โอเค
จะหลับแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แถวหน้านั่งรถไฟนอนได้ไหม
นั่งยาว
<laughs> ตื่นมาแล้วก็อยู่อีกเมืองหนึ่งอ้าว
เออ
ตื่นมาแล้วอยู่ฮ่องกงอ้าว
ไม่ไหวอ่ะ สรุปครั้งหน้านั่งแท็กซี่ง่ายกว่า
เออ แต่แบบนั่งรถไฟมันถูกดีนะ
เออแต่มันถูก
ถูก ถูกมากเลย
ถ้านั่งได้ก็คือดีอ่ะก็เหมือนอยู่เมืองไทย
I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with. I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team.
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้ถึงแล้วเจ็ดสถานี
เจ็ดสถานี
ประมาณนั้น บ๊ายบายนะ
อ่ะ นี้เราถึงสถานีไปจิงลู่แล้ว
ใช่แล้ว เพิ่งมารู้ว่า ริ้วแปลว่าถนนเอจิงริ้ว
ไปจิงลู่
อ่า
<laughs> ออกกันออกกัน ไปยอด
ก็เหมือนเป็นห้างอะตรงนั้น
เออ ไปดูก่อนไหม
มีคนไทย
ฮะ
มีคนไทยไหม
อะไร
ใช่เขาบอกว่าเออตรงนี้มันเป็นห้าง
เออเหมือนเป็นห้างเลยนะ ไม่มีอาหารแน่ เออห้างแน่เลย
เออเราอยู่ในห้างไว้ตอนเนี้ย
ออกจากสถานีก็เป็นห้างเลย
เออ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ครั้งแรกที่ได้มาห้างเมืองจีนนะ
เฮ้ยเหมือนที่เขาบอกอะเสื้อผ้าตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ ห้างแรกก็คือซูแนกนั่นแหละ
เออซูแนก
อันนี้ห้างที่สอง
ห้างที่สอง
อะไรนะ
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เหมือนที่เขาเคยบอกว่ามันมีเสื้อผ้าแบบ ที่เขาเอาไปขายปะ
เฮ้ยถ่ายแล้ว
ที่เขาเอาไปขายปะ
เฮ้ย ถ่าย
น้องน้อง มันเหมือนที่ดูใน <laughs> เราแอบดูในคลิปของคนอื่น
เออ มันน่าจะใช่แหละ
<laughs> เหมือนคล้ายนะ เออน่าจะใช่แหละไม่ใช่คล้าย <laughs> ที่เดียวกัน เรามาถูกด้วยอ่ะ
ใช่เรามาถูกด้วยเรามาถึงแบบงงๆด้วย
เออ
ไม่เป็นไร
แบบ เดินทางแบบงง
เดินทางแบบงงๆมาถึงยังไงก็ไม่รู้แต่มาถึง
ๆเออ แบบนั่งยาวแล้วก็แบบ เออเหนื่อยใจ
เออ เดี๋ยวนั่งดีๆกลับ
<laughs>
เดี๋ยวหลับบนรถไฟนี่ซวยเลย
มันคนเยอะไงมันแบบอึดอัดแต่คนเยอะอะ
เออ แถมถ้าสมมติว่าเราจะมาทันรอบรถไฟอ่ะเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวไงที่จะเดินตรงเนี้ย มันก็ต้องรีบๆอ่ะแล้วก็รีบกลับ
เออ
แล้วก็มาลุ้นอีกทีว่ามันจะทันหรือเปล่า
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรียกรถเลยดีกว่าจะได้ชิล
<laughs>
ได้เรื่องไหม
เออ เมื่อยขาเลย อ่ะ นี่ไง มีอะไรกินเต็มเลย
อืม
มาถึงแล้ว
เจ๋งเนี่ย
เก่งจัง อื้อหือกลิ่น
อืม
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมาก
กลิ่นต้มหม่าล่าเนี่ยนะ
<laughs> กลิ่นแบบโชยมาแบบหอม
อืม
หม่าล่าที่จีนจะไม่เหมือนที่ไทยนะคะ
ใช่ของที่ไทยคนไทยซาดิสเกิน
เผ็ด
เผ็ดไปไหนก็ไม่รู้
แต่ที่จีนมันกลางๆอ่ะ
อืม
ถามว่าเผ็ดไหมมันก็เผ็ดแต่มั
เอ๊ะ หรือว่า
นกินได้เรื่อย
หรือว่าเพราะว่าอันที่เรากินมันไม่ได้เผ็ด หรือว่าเรายังไม่ได้เจอแบบเผ็ดจริงๆของที่นี่
ๆใช่เหรอ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
หรือเขากลัวกลัวว่าเราเป็นต่างชาติกลัวเผ็ดเกิน
กลัวกลัวเราไม่ได้กลับมา
<laughs> กลัวแบบไม่ไหว
แบบ แบบมาทีเดียวพอ
<laughs> ตอนนี้แบบอากาศเย็นๆ เวลากลางคืนมันจะอากาศเย็นแต่แบบเวลากลางวันก็คือร้อนร้อน เท่าที่ดูอาหารที่นี่ก็จะแบบราคาถูกอยู่นะไม่ได้แพงมาก
อืมก็คล้ายๆเมืองไทยอ่ะถ้าพูดถึงนะ
ใช่
ไม่ได้แพง
แต่ถ้าแบบสยามของไทยมันก็แพงนะ
อ่ะ
แต่ว่า
ใช่
<laughs> สยามของจีน
เออมันแบบมันคนละอย่างกันอะ จริงๆมันก็เป็น character ของที่นี่ นะ
เออ พวกอาหารพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ถูกอยู่ราคาโอเค
อืม
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
แต่ข้ามถนนไปไหม
เออข้ามถนนกัน ร้านของ
ไหม
อยากซื้อเหรอ
ดูมี
จริงเหรอ เฮ้ย
เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เป็นสีดำ
เอา
อยากได้อะ คืออะไรอะกำไรเหรอ
อืม คิดถึง น่ากินน่ากิน
ลองกิน
ครับทาโกยากิจีนนะครับ
แฮ่
อืม อ่ะ
เหมือนเมืองไทยไหมฮะ
เจ๋งกว่า
เก่งกว่า
เจ๋งกว่าเมืองไทยขอโทษที อร่อยอ่ะ
อ่า
มาเลย
ท้องใหญ่มาก
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
มันเป็น ไส้อะไรอ่ะ
มันเป็นทาโกยากิ เป็นปลาหมึก
ไส้ปลาหมึกเหรอ
ใช่ก็ทาโกยากิอ่ะ เนี่ยดูหน้าตาสิ หน้าตาก็เป็นทาโกยากิเลยนะ
ก็ทาโกยากิแหละแต่ไม่รู้ว่าไส้อะไร
ก็ไส้มาไส้ ปลาหมึก
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมเคี้ยวเราไม่รู้สึก
เมื่อกี้อ่านอยู่ก็บอกว่าเป็นปลาหมึกเป็นปลาหมึกทอด
อาจจะมีปลาหมึกอยู่นิดนึง
อืม
อาจจะกินแป้งไป
<laughs>
แต่อร่อยอร่อยเลย
อืม
ดีแหละ
เจ๋งไหม
ดีดี รู้สึกไม่รู้ว่า อร่อยมากหรือว่าแบบเราหิว
<laughs>
แบบเดินทางมา
น่าจะทั้งคู่แหละ
ค่ะ